สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่องทางของ NY Man อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ย้าย ต้นกล้าของ Oregano นะฮะลงกระบะเพาะที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่ง เป็นงานเล็กเป็นงานที่เล็กมากแต่ว่า ก็เป็นงานที่ยากนะเป็นงานเล็กแต่งานยากนะครับเพราะว่า ต้น Oregano นะฮะหลังจากที่เราเพาะไปเนี่ยในกระบะเพาะแบบนี้ด้วยทิชชู่นะฮะ ผ่านไป นี่ฮะ ผ่านไป 4-5 วันแล้วปรากฏว่า มันงอกฮะมันงอกมาเนี่ยงอกเรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่ามันเล็กมากฮะ มันเล็กมากเล็กกว่าเม็ดกะเพรานะฮะเม็ดผักอื่นๆนะฮะซึ่งนี่ขนาดงอกแล้วนะฮะยังมองแทบไม่เห็นเลยนะฮะเนี่ยเส้นเล็กมากเลย วันนี้ก็เลยจะหาวิธีการถ้ามันอยู่แบบนี้ต่อไปเนี่ย บางวันถ้าเราไม่อยู่บ้านนะครับว่าเราไม่ได้พรมน้ำด้วยเราไม่ได้พรมน้ำที่กระดาษทิชชู่เนี่ยทิชชู่มันอาจจะแห้ง พวกต้นกล้าที่มันอ่อนมากๆเนี่ยคือมันต้องอาศัยความชื้นจากทิชชู่เนี่ยมันอาจจะแห้งตายได้ฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็เลยจะมาเอาลงดินลงกระบะที่มันใหญ่ขึ้นแล้วลงดิน นะฮะแต่ว่าวิธีการที่จะย้ายไอ้เล็กๆฮะ ต้นเล็กมากเลยฮะลงดินเนี่ยก็คง ไม่รู้ว่ามันจะ เอาวันรอดได้กี่ต้นยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวพยายาม นะพยายามวันนี้ก็ จะย้ายจากกระบะเพาะในทิชชู่นะฮะลงกระบะเพาะที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะลงในภาชนะที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งผมก็จะใช้เนี่ยฮะพอดี ที่บ้านดื่มนมก็จะได้ขวดนมมานะฮะ เนี่ยใช้ขวดนมแบบนี้นะครับ ใช้ขวดนมซึ่งผมก็ใช้วิธีการผ่าครึ่งครับ นี่ฮะผ่าครึ่งแบบนี้เลย นะครับ ผ่าครึ่งแบบนี้นะฮะแบ่งครึ่งครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ เราก็จะได้กระบะเพาะต้นอ่อนนะฮะขนาด ย่อมๆนะฮะเอาตั้งไว้ในบ้านเราได้แล้วก็ขนาดเล็กนะฮะ เคลื่อนย้ายสะดวกตอนนี้ผมยังไม่ได้เจาะรูข้างล่างเพื่อที่จะระบายน้ำนะแต่ผมเชื่อว่าก็คงอาจจะไม่ต้องระบายไม่ต้องเจาะรูระบายน้ำเพราะว่าผมจะตั้งไว้ที่ในร่มก่อนเอาแค่รับแสงอ่อนๆแล้วก็ จะไม่รดน้ำเยอะเกินไปเพราะว่าต้องการให้ต้นอ่อนของ Oregano มันเกิดมันพักฟื้นนะฮะฉะนั้นก็ยังไม่เจาะรูแต่ว่าการเจาะรูก็คงไม่ยากครับก็แค่ เราอาจจะใช้ตัวบัตรกรีนะฮะหรือว่าไขควงเล็กๆมาเจาะรูหรือจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับเนี่ย มาจิ้มๆไปนะฮะมันก็ไม่ยากในการที่จะเจาะรูนะครับไม่ยาก เนี่ยเจาะรูเพื่อเป็นการระบายน้ำนะฮะก็ใช้ปลายคัตเตอร์นี่ฮะ ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ เนี่ยเจาะไป แบบนี้ก็สามารถใช้ได้ครับเพื่อเป็นการระบายน้ำ เผื่อว่าเราเผลอไปรดน้ำ เยอะเกินไปนะฮะเสร็จแล้วน้ำมันขัง นะฮะน้ำมันอาจจะ บางคนกลัวว่าน้ำจะขังในกระบะเพาะ แล้วมันจะทำให้เกิดการเน่านะฮะแต่ว่าเนี่ยเนื่องจากต้น Oregano มันเล็กมาก ฉะนั้นผมก็คงจะไม่รดน้ำเยอะหรอกครับแค่ใช้ตัวฟอกกี้ฉีดแค่เบาๆ แค่รักษาความชื้นนะครับนะแค่รักษาความชื้น ในเจาะแล้วก็เจาะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ2อันเลยนะครับ ก็ใช้ปลายคัตเตอร์นี่แหละฮะจิ้มไปฮะจิ้มลงไปเป็นรู นะครับ การใช้ปลายคัตเตอร์จิ้มเนี่ยรูมันจะเล็กนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจิ้มเยอะๆแล้วกันนะฮะ มันจะช่วยให้สามารถที่จะ ระบายน้ำออกได้นะครับ น้ำไม่ขังนั่นเองนะฮะ น้ำไม่ขัง โอเคนะครับ โอเคฮะก็ อันนี้ก็คือในส่วนของ กระบะเพาะนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะ ต้องเอาดินใส่นะเอาดินใส่ก่อนที่เราจะย้ายลงนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรา มาเอาดินใส่ภาชนะก่อนแล้วกันนะครับ โอเควิธีการก็ง่ายๆครับก็ หลังจากที่เราผ่ากล่องนมไอ้ขวดนมนะที่เราอย่างเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวทีนี้เรา เนื่องจากดินมันมีความชื้นอยู่แล้วเราก็แค่เรายังไม่ฉีดน้ำนะฮะไม่ฉีดน้ำ แล้วก็เอาเนี้ยลงไปเลยครับผมเพื่อให้มันง่ายแล้วก็ เป็นดินก้ามปูปกตินะฮะ เพราะว่าดินนี่เป็นผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเป็นดินเก่า นะครับผ่านการใช้งานแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็เกลี่ยๆแล้วกันนะครับเกลี่ยๆนะเกลี่ยๆลงไป นะฮะเพื่อให้ คือดินก้ามปูเนี่ยเรา มาการใส่ดินก้ามปูเนี่ยคือมันจะเป็นดินปลูกนะครับเป็นดินปลูก หมายความว่าคือเอาต้นกล้าลงต้นกล้า ก็มีอาหารพอที่จะเติบโตได้ ในระยะหนึ่งนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเป็นดินที่มีแต่ขุยมะพร้าวกับแกลบดำอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้พืชไม่โตนะฮะมันก็ได้แค่ช่วงที่งอกไม่กี่วัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยสารอาหาร จากขุยมะพร้าวกับแกลบดำเนี่ยมันจะไม่พอ ทำให้พวกต้นกล้าส่วนใหญ่ ก็จะไม่โตนะฮะฉะนั้นเนี่ย ผมจะใช้วิธีการเอาดินก้ามปูเลยแล้วกันนะเอาเรียกว่าเอาดินปลูกเลยแล้วกันนะครับ ดินปลูกเลยนะครับก็ลง แต่ดินปลูกก็คือข้อเสียมันอาจจะเป็นดินที่ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับดินจะชิ้นใหญ่แล้วก็อาจจะ เขาเรียกว่าไงอาจจะไม่ได้เหมาะนะในการที่จะเอามาปลูกเท่าไหร่นะครับปลูกต้นอ่อนเล็กๆนะหว่านกล้านะหมายความว่า ตอนเพาะกล้านะครับ แต่โอเคครับก็ท้าทายดีนะฮะโอเค ประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ใส่ความหนาประมาณนี้ประมาณ1นิ้วครับเพราะว่าต้น Oregano นะฮะถือว่าเป็นต้นที่ เล็กมากนะฮะต้น Oregano เนี่ยมันเล็กมากฉะนั้นเนี่ยก็ จะ ใช้ความลึกของดินไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวพอ นะครับใช้ความลึกของดินนิดเดียวพอ โอเคฮะขั้นตอนยากมาแล้วก็คือขั้นตอนที่เราจะเอาเจ้าเนี่ยลงไปนะฮะซึ่งมันยากมากๆผมจะลองใช้มือหยิบดูซิมันจะหยิบได้ไหมนะฮะ โอ้โหนะมันเล็กมากเลยฮะ โอ้โห ใช้มือหยิบได้ครับต้นที่มันยาวๆแต่ว่ามัน อย่างที่บอกผมบอกเพื่อนๆคือต้นมันเล็กมากนะฮะเล็กมาก เล็กมากแทบ จะมองไม่เห็นเลยทีเดียว นะฮะเดี๋ยวจะพยายามเอากล้องซูมให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ฮะต้น เล็กครับโอ้โห นี่ดู ไม่รู้กล้องมันจับโฟกัสได้ไหมเพราะมันเล็กมากจริงฮะ โอ้ เรียกว่าโฟกัสไปแทบไม่ได้แล้วฮะนี่ฮะนี่ฮะ เขียวๆที่ปลายนิ้วนี่แหละฮะคือมันเล็กมากครับเล็กมาก ก็พยายามจะใช้มือหยิบออกมา ดูว่ามันจะรอดไหมนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง นะครับลุ้นอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่เราเอาลงดินแล้วเนี่ยนะครับมันจะรอดไหมนะครับ โอ้โหเล็กจริงๆครับ ต้องบอกเพื่อนๆว่ามันเล็กจริงๆครับเล็กมากครับ จะต้องหาอุปกรณ์ช่วย หาอุปกรณ์ในการช่วยเขี่ย อุปกรณ์แหลมๆช่วยเขี่ยนะฮะ โอเคครับอันเล็กอันเดียวอันเล็กเอาอันเล็กครับ อันเล็กครับโอเค เดี๋ยวโดนต้นนะครับวางมาแล้วโอเค เนื่องจากอย่างที่บอกคือมันเล็กมากครับเนี่ยไม่รู้จะหยิบได้ไหมนะฮะ โอ้โห หยิบแทบไม่ได้ครับ นี่ฮะ คือโอ้โห คือมันโฟกัสแทบไม่มันโฟกัสไม่ได้เลยเพราะว่ามัน อย่างที่บอกเพื่อนๆคือมันเล็กมากครับ มันเล็กมาก โอ้โหเล็กจริงๆครับนี่เล็กสุดๆเลยครับ โอ้โหก็เลย นี่ต้องว่าเรียกว่าลุ้นกันหนักเลยครับว่ามันจะรอดไหมนะครับ คือมือเราหยิบเราก็ไม่รู้ว่ามันจะช้ำหรือเปล่านะแต่ว่าด้วยความที่มัน เล็กมากครับมันเล็กมากมันเล็กจริงต้องบอกว่าเล็กจริงๆ นะฮะเล็กจนหยิบแทบไม่ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ กล้องยังโทรศัพท์มันยังโฟกัสแทบไม่ได้เลยฮะเนี่ยนะฮะ ให้ดูตรงเสื้อผมแล้วกันนะฮะเสื้อสีแดงนะเห็นต้นเนี่ยแค่เบลอๆเนี่ยฮะคือมัน เนี่ย ต้นมันเล็กมาก จะใช้วิธีการเขี่ยเม็ดลงไป คือไม่เคยเห็น ต้นกล้าอะไรที่มันเล็กขนาดนี้นะฮะ คือมันเล็กมาก เล็กมากๆจริงๆเนี่ยต้องบ่นให้บ่นต้องบ่นตลอดโอ้โห นี่ฮะ เล็กจริงๆครับเล็กสุดๆเลย ต้นกล้า Oregano ครับเล็กมากครับ พอเอาลงดินเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ รอดหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ โอเค เท่าที่หยิบได้ครับประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงมองอาจจะมองไม่เห็นแล้วครับเพราะว่ามัน เนี่ยเขียวๆเล็กๆฮะ เห็นไหมฮะมันเล็กมากครับเนี่ย เล็กมากครับนี่คือต้นกล้า Oregano ครับ เล็กมากจริงๆ ส่วนอีกกระบะหนึ่งไม่สามารถหยิบได้ครับผมจะเอาลงกระบะทั้งทิชชู่ ทั้งแผ่นทิชชู่เลยนะฮะดูว่ามันจะเป็นยังไงก็คือเอาหมายความว่าเอาดินลงกระบะเสร็จแล้วจะเอาทิชชู่ลงแผ่นทิชชู่เลย เอาทิชชู่ลง <laughs> เอาทิชชู่ลงบนกระบะเพาะเลยนะฮะ แล้วดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะฮะ เป็นงานที่ยากมากๆนะครับ โอเคครับดินไม่พอเติมดินนิดนึงครับ เติมดินหน่อย เป็นงานเล็กครับแต่เป็นงานยากครับเป็นงานเล็กนะครับคำว่าเล็กคือต้นมันเล็กมากครับหยิบจับไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าจับแรงไปก็เกรงว่า ต้นกล้าของ Oregano เนี่ยมันจะเรียกว่า โอ้โห เละคามือเรานะฮะเพราะว่ามันเล็กมากนะฮะ ก็คือตายนะต้นกล้าจะตายคามือเราทันที นะครับอ่ะโอเค เนี่ยไอแผ่นนี้นะฮะเนี่ย หยิบไม่ได้ครับหยิบไม่ได้ผมจะใช้วิธีการเอาทิชชู่ลงแผ่นลงบนกระดาษเลย นะฮะเสร็จแล้วมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ นะฮะ ดูซิว่ามันจะ รอดไหมนะครับ ไม่น่าจะได้เนาะ ก็แบบนี้นะครับเอา แผ่นทิชชู่นะครับลงบนดินเลยครับ ลองดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะรอดไหมนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ พรม เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำนะฮะเพราะว่าต้องการที่จะให้ ต้นกล้า ที่เรา เอาลงดินไปนะครับมัน รากของมันจมลงไปในดินนิดนึง นะครับไม่งั้นรากของมันจะลอยแล้วมัน รากลอยแล้วมันจะแห้งนะฮะ มันจะแห้งแล้วมันอาจจะตายได้นะฮะ โอเคนะแล้วก็ <coughs> เป็นงานท้าทายมากซึ่งไม่รู้ว่า มันจะรอดไหมนะฮะ หรือว่าก็มาลุ้นไปด้วยกันนะฮะส่วนอันนี้ครับอันนี้ก็ฉีดเหมือนกันฮะแต่ว่าจะฉีดลงบนแผ่นทิชชู่เลยครับ แล้วมาดูว่ามัน เพื่อที่ จะไล่เมล็ดนะครับให้มันไป ลงไปในดินครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่ามัน จะรอดไหมนะฮะ โอเคครับเป็นอันเรียบร้อยนะฮะ นะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับในการย้ายต้น Oregano นะครับลงบนกระบะนะฮะซึ่งอย่างที่บอกเพื่อนๆไปถ้าเกิดเพื่อนๆ เห็นไหมว่ามันเล็กมากครับเห็นเขียวๆไหมฮะเขียวเล็กๆนะฮะ ต้น Oregano มันเล็กมากครับนี่ต้องมาลุ้นว่าพอเอาลงดินนะฮะมัน จะรอดไหมนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะฮะ ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เราก็มาลุ้นไปด้วยกันว่า มันจะรอดหรือเปล่านะครับก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ